อ่ะแล้วมึงไปโพสอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยดิ กูก็ว่ามึงกดอะไรวะ
บทเราจะ
อะไร
หลอกง่ายก็
อะไรอ่ะ
ถูกอะไรอ่ะ
ง่าย
ยังไม่ได้โพส
ยัง
โพสเสร็จยังเนี่ย
เลยอ่ะ
ไม่
ยังไม่ได้โพส
แล้วกูชอบนะ
ปิดแล้ว ก็นั่งดูนะก็นั่งดู
กูก็นั่งดูว่ามึงทำอะไรวะ
จนเขาจะโพสต์อยู่แล้ว ปกติเล่นเกมไหม
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ไม่
มาหญิงได้มาหญิง
ค่อยเล่นเกมนะแต่เกมบ่อย
ไม่ได้เลย ดูหนังโป๊อย่างเดียวเลย
โอ้ย โต
ถึงว่าพอทับแม่งโดนบล็อก
ที่หมายโต พี่แจ๊ค
ทำไมอ่ะ
อายุ40 50
เฮียกูจะรถผม
เอามึงไม่ดูกันเหรอ
ดูหนังโป๊อีกเหรอ
เมื่อกี้เฮียถืออยู่อ่ะ
ดู
เหรอ
เดี๋ยวกูวางไหนเนี่ย
นี่อยู่นี่
โอ้ยสอ
อ่ะเรื่องหนังโป๊กูเงียบแล้วล่ะ
ไอ้เหี้ยพอเขากำลัง สารมุกนั่นก็หาเหี้ยอะไรกันก็ไม่รู้
ต้องไปฝากชีวิตไว้กับใครหรือใครมารอเราอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรกันวะไอ้ซอ
ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่เป็นคน มึงนี่นะ
ไอ้เหี้ยนี่มัน
อะไร
ไอ้นี่มันส่งมา
ส่งอะไร
กูไม่เคยออกรายการไหนแล้วตากูหลอกแหลกขนาดนี้มาก่อนคือกูไม่รู้กูต้องฟังใครเนี่ยไอ้เหี้ยกูปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ประสบการณ์การทำงานคุณน้อย
เฮ้ยนี่แขกรับเชิญต่ออยู่ไอ้เหี้ย
ขอโทษ
ใช่
ครับ
ผมเคยไปเห็นเขาร้องหาอะไรอีกอะ
อ่ะแล้วโทรศัพท์กูไปไหนเนี่ย อ่ะโทรศัพท์กู ไอ้เวนเผลอไม่ได้เลย
ผมไม่รู้มันมาได้ไงไม่รู้
เหี้ยนี่ก็นานแล้วมึงก็พิมพ์แม่งได้4ตัวมึงตกภาษาไทยปะเนี่ย
ไหน พิมพ์มันพิมพ์ว่าอะไรบ้าง
กูพิมพ์
อ่ะกูให้ดูว่ารีซอร์พิมพ์อะไร
อีแจ็คมันยังไม่ถึง
ไหนดิ
เห็นไหม
ดูดนมไม่ดีดูทีดีกว่า
ไหลเลยทั้งวัน
แต่สวยมาจัดเลย
มันก็ไม่ได้
แต่ติดนิดเดียวคือทุกอย่างดีหมดแต่นั่งเงี้ย
คือยังไงมีจังหวะในหัวใจอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้
กู จะเต้นตลอดเวลา
อ่ะแต่ทุกอย่างดีหมดอ่ะแบบ
ไอ้ยี่นั่งกันอยู่
เอามึงเอาไปล่ะ
แต่ถ้าทุกอย่างดีหมดเลยนะ ครอบครัวฐานะดีเก่งนิสัยดีทุกอย่างแต่
เอาไว้ละมึงเอาไว้ละ
แล้ว
ถามมึง
เกิดมึงไปบ้านเขาไอ้สัตว์พ่อแม่เขายักไหล่ด้วยอ่ะ ไอ้เหี้ยเข้าบ้านแล้วไม่เต้นกันทั้งหลังอ่ะ
จริงนะ ผมว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่เขาปัญหาอยู่ที่มึงจะเป็นด้วย
ไอ้เหี้ยจะติดเอานะ
ไอ้เหี้ยไล่ข้าวอยู่เขาไปกันหมดกูไม่เป็นเลยกูเป็นก็ได้วะ
มึงรู้สึกแปลกแยกกันนะไอ้เหี้ยพ่อแม่เขานั่งยักไหล่ด้วยอ่ะ
Final Goal ผลบอลสดครบทุกแมตช์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ระบบ iOS และ Android